หากเราลองสังเกตดูนะครับเวลาที่พวกเราไปในโรงพยาบาลนะครับเราก็จะเห็นพนักงานนะครับตั้งแต่ฟรอนต์เลยนะครับคนที่คอยต้อนรับเรานะรวมไปถึงพยาบาลนะครับหรือว่าคุณหมอนะครับทุกๆคนนะล้วนใส่ชุดสีขาวทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ทำไมเวลาที่เราเข้าห้องผ่าตัดครับเราถึงต้องใช้เสื้อผ้าสีเขียวหรือสีฟ้าในห้องผ่าตัด เรื่องนี้มีคำตอบนะครับแต่ก่อนที่ผมจะไปเฉลยว่าทำไมเสื้อในห้องผ่าตัดนะครับถึงเป็นสีเขียวหรือสีฟ้าเนี่ยผมอยากให้ทุกๆคนนะครับลองทดลองด้วยกันหันไปมองของอะไรก็ได้นะครับที่เป็นสีแดงๆเนาะแล้วเราลองจ้องไว้นานๆนะสักประมาณ30วินาทีก็พอนะฮะจากนั้นนะครับให้ลองหันไปมองที่กำแพงบ้านหรือเพดานที่มีสีสว่างๆดูนะครับดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเกิดว่าลองทำแล้วนะเราก็จะเห็นว่าเจ้าสีแดงที่เราจ้องอยู่เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับสมมติว่ามันเป็นลูกบอลสีแดงเนี่ยนะครับพอเราจ้องไป30วินาทีแล้วเนี่ยแล้วเราหันไปมองเพดานเนี่ยครับสีขาวเนี่ยเราก็จะค้นพบว่าเราจะมองเห็นลูกบอลสีเขียวครับอยู่บนเพดาน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ครับเกิดอะไรขึ้นกับดวงตาเราครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับมันเป็นหลักการที่เขาเรียกว่า after image นั่นเองนะครับ after image คือการที่เราจ้องสีบางสีนานๆนะครับแล้วมันทำให้สีนั้นเนี่ยติดตาครับเวลาที่เราหันไปมองสีอื่นอย่างเช่นสีขาวแบบนี้นะครับมันก็จะเกิดสีสะท้อนออกมาเป็นสีฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับทีนี้ครับในสมัยก่อนนะครับในห้องผ่าตัดเนี่ยเขาก็เคยให้คุณหมอใส่ชุดสีขาวเพื่อทำการผ่าตัดเหมือนอย่างที่เราคิดไว้นั่นแหละนะครับแต่ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอคุณหมอครับก้มลงไปผ่าตัดคุณหมอต้องเห็นอวัยวะเนาะแล้วก็เห็นเลือดนะครับสีแดงเป็นจำนวนมากนะครับแล้วเมื่อคุณหมอเนี่ยต้องเงยหน้าขึ้นมานะฮะก็จะเกิดปรากฏการณ์ after image อย่างที่ผมบอกครับเจ้า after image ครับมันก็จะสะท้อนสีเขียวกลับมาก็อาจจะทำให้สับสนแล้วก็รู้สึกว่ามึนไปกับประสาทตาที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นนะฮะ ดังนั้นวิธีแก้ก็ไม่ยากเลยนะครับเขาก็เลยให้คุณหมอนะครับรวมถึงผ้าที่ใช้ในห้องผ่าตัดทั้งหมดเนี่ยครับเป็นสีเขียวหรือสีฟ้านั่นเองนะครับเวลาที่คุณหมอก้มลงไปผ่าตัดนะครับเห็นเลือดเห็นอวัยวะสีแดงๆนะครับแล้วเขาเงยหน้าขึ้นมา after image ที่จะออกมาเป็นสีเขียวอีกครั้งนึงเนี่ยนะครับมันก็จะกลืนไปกับเสื้อผ้าหรือผ้าที่ใช้ในห้องผ่าตัดนั่นเองนะครับและนั่นก็คือเหตุผลนะครับว่าทำไมครับเราถึงต้องใช้เสื้อผ้าสีเขียวหรือสีฟ้าในห้องผ่าตัดเพราะว่าเพื่อป้องกันปรากฏการณ์ after image ที่จะเกิดขึ้นกับคุณหมอที่กำลังผ่าตัดนั่นเองนะครับ อย่าลืม subscribe ช่อง Creative Talk แล้วมาร่วมค้นหาคำตอบไปพร้อมๆกันกับรายการ Design You Don't See เพราะความลับของ design ซ่อนอยู่รอบๆตัวคุณครับ